สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเดี่ยวกับคอมนะครับ มหากาพย์ปัญหายอดฮิตของคนใช้คอมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ iso ของ Windows นะครับ ให้เรานะครับสามารถกำหนดในส่วนของภาษาของตัว Windows นะครับ แล้วก็ในส่วนความต้องการของระบบของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เรานะครับสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็น สามสิบสอง บิต หรือว่า หกสิบสี่ บิตนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับผมก็จะทำการยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เรานะครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปในช่อง search ว่า Windows สิบ นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเครื่องมือติดตั้ง Windows ของทาง Microsoft เองนะครับ แต่ว่าเรานะครับต้องการดาวน์โหลดในส่วนของไฟล์ iso นะครับ ก็ให้เรานะครับกด เอฟ สิบสอง ขึ้นมาครับ และให้เรานะครับคลิกตรงนี้นะครับข้างๆ Element นะครับ หลังจากที่คลิกไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามาเปลี่ยน Dimension นะครับ ที่เป็น Responsive ตรงนี้นะครับ และให้เลื่อนลงมาครับ แล้วเลือกไปที่ iPad Pro ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ refresh หนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เรา refresh เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เราสามารถเลือกรุ่นตรงนี้ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ Windows สิบ Multi Edition iso นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ Windows สิบ นะครับ ที่รวมในส่วนของทุกเวอร์ชันของ Windows สิบ นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Windows สิบ Pro นะครับ Windows สิบ Home Single Language นะครับ แล้วก็ Windows สิบ อื่นๆนะครับ ให้เราสามารถเลือกได้ในตอนที่เรากำลังทำการติดตั้ง Windows นะครับ ก็ให้เราทำการกดเลือกไปได้เลยครับ หลังจากนั้นกดยืนยันครับ ก็จะขึ้นให้เรานะครับทำการเลือกภาษาของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็จะทำการเลือกภาษาผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นอังกฤษแล้วก็วงเล็บสากลนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะให้เรานะครับสามารถทำการเลือกได้นะครับ ว่าเราจะทำการเลือกดาวน์โหลดแบบ หกสิบสี่ บิต หรือว่า สามสิบสอง บิตนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะทำการเลือกไปที่ หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดในส่วนของไฟล์ iso ของ Windows สิบ ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ iso ของ Windows สิบ มาได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับสามารถทำการเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์นะครับไปทำเป็นตัว Boot Windows ได้เลยครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ iso ของ Windows สิบ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหาการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ